สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามหน้าเพจของ KruMayaInspre เจ้าหญิงแห่งแรงบันดาลใจกันอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องเล่าดีๆมาเล่าสู่คุณคุณฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ หลายๆคนหลายท่านเนี่ยคงจะเคยได้ฟังกันแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าที่ว่าเด็กนักเรียนห้องขอนั่นเองนะคะ เรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่อง นี้เกิดขึ้นจริงที่ประเทศอังกฤษนะนะคะ ก็มี ผลงานวิจัยอยู่งานวิจัยหนึ่งนะคะ ที่เขาไปวิจัยบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับนักเรียนนะคะ ที่เก่งที่สุดแล้วก็ ไม่เก่งเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็ผูกโยงมา เป็นห้องเดียวกันแล้วก็สอนกันเนี่ยเขาจะทำเขาทำยังไง แล้วก็ผลของเขานั้นแตกต่างอย่างไรนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ สอบปลายภาคของเทอมสุดท้ายเนี่ยนะคะ มีนักเรียนเข้าไปสอบแข่งขันนะคะ ตั้งแต่อันดับที่หนึ่ง ถึงอันดับสุดท้ายของห้องเนี้ยนะคะ เขาก็คละกันนะคะ อันดับโดยที่ พอคะแนนสอบออกแล้วเนี่ยไม่มีใครทราบคะแนนเลยนะคะ ยกเว้นครูใหญ่นะคะ ยกเว้นครูใหญ่ท่านเดียวนะคะ ที่ทราบคะแนนเด็กนักเรียนแล้วท่านก็ไปกระจายยังไงนะคะ เอาอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยไปไว้ที่ห้องขอ แล้วก็สลับจากหัวจากท้ายมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ชนกันมาแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด อย่างเงี้ยนะคะ มากระจายจนครบผล แล้วก็ให้เด็กนักเรียนห้องแยกเด็กนักเรียนเสร็จเป็นห้องกอกับห้องขอนะคะ พอห้องกอเนี่ยความเชื่อมั่นในเด็กเนี่ยก็คือนะคะ เด็กห้องกอเนี่ยจะเป็นเด็กที่เก่งฉลาดอัจฉริยะอะไรประมาณนี้นะคะ ครูผู้ฝึกสอนเนี่ยก็เชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กถูกคละกันเรียบร้อยแล้ว โดยไม่มีใครรู้เลยนะคะ โดยไม่มีใครรู้เลย ยกเว้นครูใหญ่คนเดียวนะคะ ส่วนเด็กห้องขอเนี่ยนะคะ คำว่าเด็กห้องขอเนี่ยพอทุกคนได้ไปห้องขอ ทั้งๆที่เด็กคนนั้นได้อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามเนี่ยนะคะ เขาไปอยู่ห้องขอเขาก็ มีความเชื่อว่าเนี่ยเขาไม่เก่งพอนะคะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็น number อ่า number number one หรือ top five อย่างเงี้ยนะคะ number one number two ถึง top five อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่ไม่ได้เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยได้แบบนั้นนะคะ เขาก็เข้าใจว่าเขาเป็นเด็กห้องขอได้เกรดไม่ดีนะคะ โดยที่ เรื่องการวิจัยเนี่ยก็ผ่านพ้นไปจากการจัดอันดับห้องเรียบร้อยนะคะ แล้วทีเนี้ยมาถึงการฝึกสอนนะคะ การสอนของครูนะคะ ซึ่งเป็นครูทีมเดียวกันนั่นแหละนะคะ สอนเด็กห้องกอกับเด็กห้องขอนะคะเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกของครูนั้นจะแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ผู้เรียนจะแตกต่างกันอย่างไงนะคะ โดยงานวิจัยนี้เป็นการที่เก็บเงียบกริบเลยนะคะ ครูใหญ่เท่านั้นที่ทราบเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ครูผู้สอนเนี่ยก็สอนไปปกตินะคะ ก็เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นฟังจุดนี้ดีๆนะคะ เชื่อมั่นว่าเด็กห้องกอเนี่ยเป็นเด็กอัจฉริยะนะคะ การสอนอะไรก็แล้วแต่เขาก็เก่งเขาก็อัจฉริยะอย่างเงี้ยนะคะ ก็สอนไปเต็มที่เลยนะคะ สอนไปตามสไตล์เต็มที่เลย พอมาสอนที่ห้องขออย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีความรู้สึกครูนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าสอนไปก็ ไม่ค่อยเชื่อมั่นน่ะ สอนไปก็เท่านั้นแหละนะคะ ก็คงจะได้ไม่เก่งมากกว่านี้แล้ว ก็สอนสอนไปตามเรื่องตามราวอะไรอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ผลปรากฏว่านะคะ ทั้งห้องกอและห้องขอเนี่ยนะคะ ก็มีการสอบวัดผลประจำปีนะคะ เรียนผ่านพ้นไปหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะคะ ผลปรากฏว่าการสอบวัดผลประจำปีเนี่ยเด็กห้องกอนะคะ ทำคะแนนได้ดีที่สุดนะคะ ส่วนเด็กห้องขอก็ทำคะแนนได้อย่างที่รู้เลยนะคะ ทำคะแนนได้อันดับกลางๆ ไม่ดีมาก ไม่ ไม่ ไม่ดีหรือก็ไม่โหลมากนะคะ คือนะคะ เด็กห้องกอนะคะ เอาเด็กที่อยู่ท้ายห้องไปอยู่ห้องกอนะคะ แล้วก็สลับสับวางกัน แล้วเอาเด็กที่อยู่ห้องกอเนี่ยที่ได้คะแนนสูงเนี่ยมาอยู่ห้องขอ ผลปรากฏว่านะคะ เด็กห้อง เด็กนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยสุดเนี่ยเขาก็ดีดตัวเองขึ้นมานะคะ เป็น เป็นเด็กนักเรียนห้องกอ แล้วก็เป็นเด็กนักเรียนที่ได้คะแนนเยอะจริงๆ ส่วน เด็กนักเรียนที่เขาเคยได้ท็อปเนี่ยนะคะ ผลปรากฏสอบออกมาเนี่ยเขาก็ได้คะแนนตามที่ครูใหญ่คาดการไว้เลยก็คือได้แค่ผ่านนะ นี่ให้เราเห็นอะไรคะงานวิจัยชิ้นนี้ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นเรื่องจริงของประเทศอังกฤษที่วิจัยไว้นะคะ ซึ่งหนังสือเรื่องนี้นะคะ พระอาจารย์นะคะได้นำมาเรียบเรียงไว้ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยครูก็เคยได้ฟังบ่อยๆหลายๆครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ ในเหตุการณ์นั้นน่ะนะคะ สอนอะไรเรานะคะ ในเหตุการณ์นั้นน่ะสอนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพของมนุษย์เนี่ยถูกฝึกได้ แล้วก็ศักยภาพของมนุษย์เนี่ยถูกตัดทอนได้จากอะไรคะ จากความเชื่อมั่น จากความรู้สึก จากสิ่งรอบข้าง ที่เรา อยู่ตรงนั้นนะคะ นี่คือการวิจัยที่ชัดเจนมากเลยนะคะว่า จริงๆแล้วศักยภาพของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะฝึกฝนได้ แล้วก็เพิ่มทักษะความสามารถให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้ และในเวลาเดียวกัน ความสามารถของมนุษย์ที่มีมากมายเนี่ยก็สามารถลดทอนลงได้ด้วยอีกเช่นกัน จากอะไรคะ จากปัจจัยเหล่านี้ก็คือ ปัจจัยของความเชื่อมั่นนะคะ ปัจจัยของความเชื่อมั่นในตัวเอง ปัจจัยในความเชื่อมั่นกับสิ่งรอบข้าง และปัจจัยความเชื่อ นะคะ ตรงๆเลยคือปัจจัยความเชื่อนะคะ เพราะว่าเด็กห้องกอเนี่ยเขาเชื่อไปแล้วว่าเขาเก่งนะคะ เขาเชื่อไปแล้วว่าเขาเก่ง เขาสุดยอด เขาอัจฉริยะ แล้วเด็กห้องขอเนี่ยก็ถูกปลูกฝังให้เชื่อไปแล้วว่า ฉันทำได้แค่นี้ ฉันทำมากกว่านี้ไม่ได้หรอกนะคะ ศักยภาพฉันทำเต็มที่ก็ได้แค่นี้แหละ ก็เลยถูกบล็อกความสามารถของตัวเองไว้ด้วยความเชื่อของตัวเอง ทีนี้คำว่าความเชื่อนี่แหละค่ะ ที่มันสามารถทำให้คน ฝึกฝนได้ หรือคนคนนั้นจะอยู่ที่เดิม แล้วก็ลดทอนศักยภาพของตัวเองลงนะคะ อันนี้งานวิจัยนี้บ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะคะ ถึงเวลาที่ครูใหญ่มาเฉลยนะคะ ทุกคนก็ <laughs> เขาเรียกอะไร ทุกคนก็อึ้งและก็ตะลึงในผลงานวิจัยนะคะ ว่าเด็กที่ ความสามารถน้อยๆเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะเพิ่มศักยภาพของเขาได้ถึงขีดสุดนะคะ ส่วนคนที่มีศักยภาพถึงขีดสุดอยู่แล้วเนี่ยกลับไม่มีศักยภาพเลยในในสิ่งที่เขาทำ มีปัจจัยอะไรบ้างคะ ปัจจัยความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ปัจจัยความเชื่อของตัวเอง ปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมนี้ก็จำเป็นมากๆเลย ถ้ามีโอกาสนะคะ ครูก็จะมาเล่าในเรื่องของปัจจัยสิ่งแวดล้อมให้ฟังนะคะ เพราะว่าปัจจัยความเชื่อเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงความเชื่อของเราได้ด้วย mindset ที่ถูกต้องนะคะ ปัจจัยความเชื่อเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย เราก็มีวิธีนะคะที่จะ self-talk กับตัวเอง วิธีที่จะพูดกับตัวเองยังไงให้ตัวเองมีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานวิจัยที่ชัดเจนมากเลยว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยพัฒนาศักยภาพให้ถึงขีดสูงสุดได้ อย่าลืมนะคะ เรามาพบกันวันนี้ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ เจอเจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ KruMayaInspre เจ้าหญิงแห่งแรงบันดาลใจต้องไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ